สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีมีนถือได้ว่าเป็นราศีที่ 12 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่ปลา ชาวราศีนี้เป็นคนที่มีเนื้อแท้เกี่ยวกับอารมณ์เป็นคนซื่อตรงนะครับ ด้วยดาวเกตที่เป็นดาวประจำราศีจึงทำให้คนที่เกิดราศีมีนนี้เป็นคนที่ยึดถืออุดมการณ์เป็นอย่างมากเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับ และมีความพร้อมทางด้านร่างกายและสติปัญญานะครับ เวลาที่พวกเขาจะต้องเผชิญกับปัญหาหรือบททดสอบเข้ามาในชีวิต อาจจะต้องใช้ความอดทนความพยายามเป็นอย่างมาก เพื่อที่จะก้าวผ่านปัญหาแต่ละอย่างไปได้นะครับ ชาวราศีนี้มีเพื่อนฝูงมากมาย เนื่องจากว่าเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ดังนั้นจึงมีเพื่อนที่มีความแตกต่างกันในหลายๆชนชั้นออกไปนะครับ ชาวราศีนี้จุดพิเศษคือเป็นคนที่เสียสละนะครับ พวกเขามักจะพอใจในสิ่งที่ได้ทำได้ตัดสินใจทำไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนั่นเองนะครับ
สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งอาจารย์มาทำคลิปเติมกำลังใจให้นะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อ จักรวาลกำลังจะส่งสิ่งดีๆอะไรมาให้ท่านก่อนสิ้นปี 2567 นี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้นะครับ ว่านี่เป็นการจับไพ่ดูพลังงานนะครับ ไม่ใช่การทำนายดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะครับดังนั้นแล้วใครที่เข้ามารับฟังก็ขอให้เก็บแต่สิ่งที่ดีกลับไปนะครับ เอาละครับ อาจารย์ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้เป็นตัวแทนนะครับ ดูพลังงานในวันนี้นะครับ ว่าตัวตนของคนที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้จะมีลักษณะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ถ้าพลังงานตรงก็ให้ฟังต่อไปได้นะครับ แต่ถ้าพลังงานไม่ตรงก็ปิดออกไปก่อนได้นะครับ เอาละครับ พลังงานที่ขึ้นมาที่ได้ในวันนี้นะครับ มันเป็นพลังงานของ คนเบื่อหน่าย ไม่รู้ว่าท่านจะสิ้นหวังด้วย ปัญหาอะไรนะแต่มันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างหดหู่ใจขึ้นมานะครับ ขอขยายความบางท่านคือเบื่อกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ไม่อยากจะทำอะไรต่อไปละเบื่อ บางท่านนะครับพบเจอปัญหามืดแปดด้านไม่มีทางออกก็เลยกลายมาเป็นว่าเบื่อในแต่ละวันตื่นขึ้นมาทั้งเครียดทั้งเบื่อไม่รู้จะไปต่อยังไงนี่คือพลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้นะครับ ถ้าพลังงานตรงก็รับฟังต่อนะครับ ความหมายของหัวข้อคำว่าจักรวาลกำลังจะส่งสิ่งดีๆอะไรมาให้ท่านก็คือ จักรวาลนี้อาจจะหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวของท่านหรือว่า เป็น คนที่คอยตามดูแลท่านที่ท่านไม่รู้นะครับว่าองค์ท่านนั้นเป็นใครก็คือขอพูดรวมกันว่าเป็นจักรวาลหรือเป็นสิ่งที่มีพลังงานในรอบตัวท่านนะครับ คือท่านเห็นถึง ความลำบากของคุณนะตอนนี้ว่าคุณกำลังเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรมืดแปดด้าน ท่านก็อยากจะช่วยอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงเพราะว่ามันเป็นจังหวะดวงชะตาของตัวของคุณเองที่จะต้องพบเจอมันเป็นจังหวะที่จะต้องอดทนที่จะต้องสู้กับความรู้สึกเจ็บปวดสู้กับความรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างนี้ ให้ได้นะครับเพราะว่า จังหวะชีวิตของคน มันมีขึ้นมีลงนะครับไม่ใช่ว่าจะตกต่ำตลอดไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมีตลอดไปดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าตัวคุณกำลังประสบพบเจอปัญหานี้อยู่นะครับจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวคุณนะครับที่คอยปกปักรักษาคุณท่านก็เป็นกำลังใจท่านก็อยากจะให้คุณอันดับแรกเลยนะครับทำใจยอมรับ นะอย่าเครียดมากเพราะว่าที่ผ่านมาหลายๆเดือนที่คุณพยายามดิ้นรนหาเงินมา ใช้หนี้ใช้สินหรือพยายามเคลียร์ปัญหาแต่ยิ่งเคลียร์ยิ่งยุ่งปัญหาก็ไม่มีวันหมดไปความเครียดก็ยังมีอยู่ ดังนั้นแล้วตอนนี้นะครับจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากให้คุณนะครับเคลียร์พลังงานตัวเอง เคลียร์พลังงานด้านลบออกการเคลียร์พลังงานด้านลบออกจะเคลียร์อย่างไรการเคลียร์นี่คือหนึ่งเลยนะครับ ต้องทำใจยอมรับให้ได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ เราเป็นคนก่อขึ้นมาเองหรือมันเป็นกรรมของเราเองที่เคยทำกับคนอื่นมาต้องทำใจยอมรับให้ได้ซะก่อนนะครับอันดับแรกถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะทำใจยอมรับได้ก็ไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้และสิ่งดีๆก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาหาคุณได้เพราะตอนนี้พลังงานคุณมันมืดแปดด้านนะครับตัวคุณเองนั้นปิดสิ่งดีๆไม่ให้เข้าหาตัวคุณเพราะความคิด วิตกกังวลความคิดลบความเครียดทุกวันเนี่ยมันกลายเป็นหลุมดำมันกลายเป็นกำแพงดำที่คอยปิดกลั้นสิ่งดีๆดังนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ก็ขอให้ทำใจยอมรับในโชคชะตาเลิกร้องไห้ได้แล้วเลิกเสียใจได้แล้วนะครับทำใจยอมรับกลับมานะครับลองมาฝึกสติฝึกสมาธิดูนะครับตั้งสติดูและจักรวาลท่าน กำลังจะส่งสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณสิ่งดีๆเนี่ยท่านเตรียมไว้ให้คุณแล้วละไม่เกินสิ้นปีนะครับก็คือว่าปัญหาเนี่ยปัญหาที่คุณประสบพบเจออยู่ที่คุณเครียดหาทางออกไม่ได้มองหาเพื่อนมองหาญาติก็ไม่มีใครช่วยเพราะว่าปัญหานี้มันหนักเหลือเกินในแต่ละวันนี้คุณแทบกว่าจะเอาชีวิตรอดได้ในแต่ละวันนี้มันยากลำบากดังนั้นแล้วจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าทำใจยอมรับนะปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันจะ กำลังคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับมันจะโดนแก้ไปในทิศทางที่ดีคุณลองสังเกตดูว่าพอคุณเจอปัญหาอะไรคุณไม่มีทางออกคุณเครียดแล้วพอถึงนาทีสุดท้ายจริงๆถ้าไม่มีคนมาช่วยคุณก็จะได้รับการเขาเรียกว่าขยายเวลาออกไปหรือได้รับ เขาเรียกว่ามีช่องทางใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เดินต่อได้ ดังนั้นแล้วนี่คือพลังงานดีๆย้ำว่าคุณไม่ตันหรอกคุณอย่าเครียดจนเกินเหตุเข้าใจว่าปัญหาเนี่ยมันก็ต้องเครียดแต่ในเมื่อมันทำอะไรไม่ได้แล้วยิ่งเครียดเขาเรียกว่าพลังงานเรามันก็ยิ่งลบลงลบลงดังนั้นแล้วต้องทำใจยอมรับและก็คิดว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดสิ่งสำคัญต้องรักษาชีวิตไว้ต้องรักษาสุขภาพไว้เพื่อให้มีโอกาสในการฟื้นฟูเพื่อให้มีโอกาสในการสู้ต่อไปนี่คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลรอบตัวคุณเนี่ยท่านเห็นและท่านกำลังส่งสัญญาณดีๆผ่านพลังงานนี้ผ่านคลิปนี้มาให้คุณว่าไม่ต้องกังวลไปปัญหาที่คุณพบเจอนั้นมันจะโดนเขาเรียกว่าคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนคุณจะพบเจอทางออกอย่างแน่นอนจะได้เริ่มต้นใหม่จะได้ชีวิตใหม่อย่างแน่นอนเอาละครับนี่ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีที่ขึ้นมานะครับอาจจะเป็นพลังงานสั้นๆแต่อาจารย์ก็พยายามขยายความให้ท่านได้เข้าใจว่า ปัญหาที่ประสบพบเจออยู่ทุกวันนี้นะครับมันแก้ไม่ได้มันหาเงินมาใช้เขาไม่ทันมันอะไรไม่ได้สิ่งที่ทำได้คือจะต้องทำใจยอมรับให้ได้เสียก่อนนะครับจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือได้เอาละครับกัลยาณมิตรทั้งหลายฟังมาถึงตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่า คลิปนี้มีกำลังใจฟังแล้วรู้สึกดีไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะ เพื่อให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะ ถ้าเขาฟังแล้วเขายิ้มได้เขามีกำลังใจสู้กับชีวิตสู้กับปัญหาที่เขาประสบพบเจออยู่ มันก็จะได้เกิดเป็นแรงบุญหนุนนำเป็นบุญกุศลต่อๆกันเป็นแรงบุญมาหนุนนำให้ดวงชะตาเรามันมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ